สวัสดีเทศกาลตรุษจีนทุกๆคนด้วยนะครับสำหรับใครที่เพิ่งจะได้รับอั่งเปามาไม่ว่าจะเป็นจำนวนกี่บาทหรือว่ากี่เหรียญก็ตามแต่ยินดีกับทุกๆคนด้วยนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาแนะนำนะครับถ้าสมมุติว่าใครเนี่ยอยากจะเอาตัวอั่งเปาที่ทุกคนมีอยู่หรือว่าที่ทุกคนได้รับมาเนี่ยไปต่อยอดนะครับในการเทรดหรือว่าแม้แต่ในการสมัคร Prop Firm ถ้าสมมุติว่าใครกำลังงงอยู่นะครับว่าเอ้ย ต้นทุนจำนวน x บาทที่เราได้มาหรือว่า x ดอลลาร์ที่เราได้มาเนี่ยมันจะเอาไปต่อยอดยังไงนะครับในการเทรดหรือว่าแม้แต่ในการเอาไปยัดใน Prop Firm หรือว่าในโปรแกรมกองทุนเดี๋ยววันนี้ผมนายแมน รันเทรนจะพาทุกคนมาดูกันเนาะในส่วนที่เราจะยกตัวอย่างกันนะครับเราจะพูดถึงโบรกเกอร์ของ Axi นะครับ Axi เนี่ย ถามว่าทำไมผมถึงยกตัวอย่างเขานะครับแน่นอนว่า Axi เนี่ยมีหลาย ๆ อย่างที่เราพูดมาเมื่อกี้นะครับมีทุกอย่างที่เราพูดเมื่อกี้เลยก็คือในส่วนของธรรมดานะครับพอร์ตธรรมดาที่เขามีเนี่ยถ้าสมมตินะครับทุกคนได้รับเงินมาจำนวน100 เหรียญหรือว่าจำนวน500 เหรียญนะครับเราจะยกตัวอย่าง2เคสนี้เนาะในส่วนของ100 เหรียญเนี่ยถ้าสมมติว่าเราจะเอาไปซื้อทองคำนะณตอนนี้ใช่ไหมจำนวน1หน่วยผมใช้เป็นหน่วยแล้วกันผมไม่รู้มาตราวัดนะครับตอนนี้ทองคำน่าจะอยู่ประมาณสัก 4-5 พันเหรียญแน่นอนว่า100เหรียญเนี่ยไม่สามารถซื้อเป็น1หน่วย1ออนซ์หรือ1กรัม1กิโลยังไงผมก็ไม่แน่ใจนะคือมันซื้อได้แต่ว่ามันจะไม่ได้จำนวน1ชิ้น แบบที่ราคาตลาดมันเป็นแต่ว่าในเคสเนี้ยเราสามารถนำ100เหรียญของเราเนี่ยมาเทรดได้นะครับเทรดยังไงในเมื่อตังเรายังไม่พอซื้อในจำนวนนั้นเลยด้วยซ้ำถูกไหม คำตอบคือเทรดด้วย leverage ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตย้อนกลับไปนิดนึง ในส่วนของ Axi ที่ทุกคนเห็นบนหน้าจอตรงนี้นะครับถ้าทุกคนเห็นด้านล่างเนาะมันจะมีแบนเนอร์ที่เขียนว่า leverage 1ต่อ 1,000 คงที่คือสำหรับบัญชีเทรดธรรมดา Axi นะครับเขาเนี่ยจะให้ leverage สูงถึง 1,000 เลยนะครับก็คือถ้าสมมติคุณมี100เหรียญเนี่ยมันจะคูณไปเลยครับ 1,000 เท่าของทุนที่ท่านมีนะครับเพราะฉะนั้นคือการที่เราเอาเงินทุนธรรมดาเนี่ยมาเทรดนะครับไม่ว่าจะเป็นพอร์ตปกติหรือว่าพอร์ตแบบใดก็ตามแต่ที่ Axi เนี่ยให้ leverage ได้สูงสุด 1,000 เนี่ยเราก็สามารถเทรดได้หลากหลาย asset มากๆเลยอะไรที่เราไม่สามารถเทรดได้อาทิเช่น ทองคำหรือว่า Bitcoin เนี่ยเราไม่สามารถซื้อ Bitcoin 1เหรียญได้แต่ว่าเราสามารถเทรด Bitcoin ได้นะครับใน เคสที่มี leverage 1 ต่อ 1,000 ในส่วนของตรงนี้ แล้วก็อีก choice หนึ่งนะครับ สาเหตุที่ผมยกตัวอย่าง Axi มา เพราะว่าเขาเนี่ยมีโปรแกรมอย่าง Axi Select นะครับ ที่โปรแกรมตรงเนี้ยมันจะเป็นเงินทุนให้ท่านนะครับ สูงสุดถึง 1 ล้านเหรียญเลย ตรงนี้รายละเอียดเพิ่มเติม ถ้าสมมุติว่าใครสงสัยหรืออะไรยังไงก็ตามแต่เนี่ย ท่านสามารถเข้ามานะครับที่หน้าเว็บไซต์ของ Axi แล้วก็มาหาดูได้เลยนะครับ ว่าตัวของ Axi Select เนี่ยคืออะไรทำงานยังไงนะครับ มีกฎของโปรแกรมให้อ่านอยู่หน้า Axi Select ด้วยนะครับ เป็นภาษาไทยทั้งหมดเลย หรือท่านจะเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษก็ได้เช่นเดียวกัน หรือภาษาอื่นๆนะครับ ก็ลองหาข้อมูลดูได้เลยนะครับ ตรงนี้มีรายละเอียดบอกทั้งหมด ซึ่งผมเนี่ยขอย้อนกลับมานิดนึงนะครับ ตัวโปรแกรมของ Axi Select เนี่ยครับ มันสามารถ buffer เงินทุนให้ท่านได้นะครับ สูงสุดถึง 1 ล้านเหรียญ แต่ว่าตรงนี้ มันจะ เฉพาะคนที่เขาได้อั่งเปาขั้นต่ำประมาณ 500 นะ ถึงจะสามารถจอยโปรแกรมได้เลย แต่ทุกคนที่ได้ต่ำกว่า 500 เนี่ย you ไม่ต้องน้อยใจนะครับ you สามารถใช้อั่งเปา100เหรียญของคุณเนี่ย หรือว่า 10 เหรียญก็ตามแต่ แล้วก็เทรดจนพอร์ตของคุณมัน scale up ไปถึง 500 แล้วคุณเนี่ยก็ค่อยร่วมจอยในส่วนของโปรแกรม Axi Select ตรงนี้ได้เช่นเดียวกันเนาะ ไม่จำเป็นที่จะต้องมี 500 เหรียญตั้งแต่แรกนะครับ เรามีพอร์ตประมาณ 100 เหรียญเนี่ย เราก็สามารถเข้าร่วมการเทรดธรรมดาได้นะครับ จนเราเทรดไปเรื่อยนะครับ ตัวกำไรเนี่ยมันวกกลับมาที่ 500 นะครับ หรือว่ามันโผล่กลับมาที่ 500 แล้วเนี่ย เราสามารถนะครับโอนเงินจากบัญชีธรรมดาเนี่ยไปบัญชีของ Axi Select ได้นะครับ และทีนี้ เราก็แค่เข้ากองทุนได้เลย โดยที่ใช้ต้นทุนเนี่ยต่ำกว่าด้วยนะครับ แต่ว่าในเคสนี้มันอาจจะต้องยากกว่าหน่อยนึงเนาะ เพราะว่า 1 คือเราต้อง scale up พอร์ตก่อนที่เราจะได้เข้าไปสอบจริงเนาะ แต่ว่ายังไงมันก็ใช้ทุนน้อยกว่านะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ หรือว่าขึ้นอยู่กับอั่งเปาที่ทุกคนได้รับในช่วงของตรุษจีนนี้นะครับ อย่างไรก็ตามในส่วนของ Axi เนี่ยเขามีโปรแกรมหลักๆประมาณนี้ก็จริง แต่ว่าข้อดีของเขาไม่ได้อยู่ที่โปรแกรมที่ทุกคนเห็นตรงนี้แค่ 2 อย่างหรือว่าแค่อย่างเดียวนะครับ Axi เนี่ยเขามีบัญชีหลากหลายมากมายเลย ซึ่งบัญชีที่ผมยกตัวอย่างไปเมื่อสักครู่นะครับ จะเป็นบัญชี Axi Select นะครับ แล้วก็อีกบัญชีหนึ่งคือจะเป็นบัญชีธรรมดาเนาะที่ผมพูดไปในตอนแรก ซึ่งบัญชีธรรมดาให้ leverage สูงสุด 1 ต่อ 1,000 แล้วก็สเปรดทองคำเฉลี่ยเพียงแค่ 13 จุดเท่านั้นนะครับ ไม่มีค่าคอมมิชชั่นด้วย และทีนี้สำหรับใครที่บอกผมว่าตรงเนี้ยเราจะทำยังไงได้บ้าง ถ้าสมมติว่าเราเทรดบัญชีธรรมดา หรือว่าเรามีต้นทุนและเราไม่อยากได้สเปรดเยอะนะครับ สิ่งที่เราทำได้ก็คือเราเนี่ยจากที่เราเทรดบัญชีธรรมดานะครับ เราก็สวิชไปเลยนะครับ ไปที่บัญชี Premium หรือว่าบัญชี Elite ซึ่งตรงนี้สเปรดทองคำเขาจะอยู่ประมาณ 6 จุดเองนะครับ แล้วก็ค่าคอมมิชชั่นเนี่ย 4.5 ถึง 3.5 นะครับ ขึ้นอยู่กับ บัญชีนั้นๆนั่นเองเนาะแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับ Axi ถ้า ใครสงสัยเรื่องถอนเงินอยู่นะครับการ Pay out หรือว่าการถอนเงินไม่ว่าจะเป็น บัญชีธรรมดาหรือว่าเป็น Axi Select เป็นบัญชี Elite เป็นบัญชี Premium การถอนเงินของเขาเนี่ยไวอยู่แล้วนะครับโดยเฉลี่ยปกติทั่วไปในการถอนเงิน ของ Axi นะครับผมเคยกดถอนในบัญชีธรรมดาของตัวเองนะครับ กดปุ๊บ เงินเข้าเลยนะครับตรงนี้ไม่ต้อง worry อะไรเยอะมากมายนะครับขอแค่ในส่วนของการฝากเงินของท่านกับการถอนเงินเนี่ยแนะนำว่าเป็นช่องทางเดียวกันจะดีที่สุดนะครับเพื่อความไวแล้วก็อาจจะไม่ต้องขอเอกสารอะไรมากมายนะครับตรงนี้จะได้รับเงินค่อนข้างเร็วในส่วนของ Axi นะครับแล้วก็ถ้าสมมุติว่าใครได้รับเงินทุนต่ำกว่านั้นนะครับเราไม่จำเป็นที่จะต้องฝากขั้นต่ำ100เหรียญนะครับถ้าสมมุติท่านกดเข้ามาเนี่ยกดโอนเงินในประเทศนะครับเราสามารถนะครับคีย์ตรงนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตคีย์ให้ดูนะครับว่าท่านไม่จำเป็นเลยนะครับที่ต้องฝาก100เหรียญนะครับเพราะว่าท่านกดแค่300บาทเนี่ยท่านก็สามารถกดดำเนินการต่อได้แล้วหรือว่ากดฝากเงินได้แล้วตรงนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็น 3,120 ไหม น่าจะประมาณนี้นะครับไม่ใช่ตอนนี้มันเป็น เรทประมาณนี้นะครับที่ทุกคนเห็นอยู่บนหน้าจอเลยแต่ว่าขั้นต่ำของเขาเนี่ย แค่300บาทเท่านั้นสำหรับใครที่ได้อั่งเปามาน้อยนะครับแล้วอยากจะลองเอาเงินเข้ามาในตลาดนี้ดูอยากจะลองกดเทรดดูนะครับก็สามารถฝากเงินได้นะครับเพราะขั้นต่ำเขาแค่300บาทเท่านั้นเองหรือว่าใครที่ พี่ครับผมยังไม่อยากใช้ในส่วนของบัญชีจริง Axi ก็มี demo ให้ท่านเทรดเช่นเดียวกันนะครับตรงนี้เข้ามานะครับกดสร้างบัญชี demo ได้เลยนะครับแพลตฟอร์มการเทรดของเขาเนี่ยมีเยอะแยะมากมายนะครับรวมไปถึง บนเว็บไซต์ของเขาเองด้วยนั่นก็คือแพลตฟอร์มของ Axi เองนะครับมาเทรดที่หน้ากระดานของเขาตรงนี้ได้เลยนะครับ Buy Sell limit อะไรก็ตามแต่เนาะอยู่ตรงนี้ก็สามารถเทรดได้เช่นเดียวกันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเราสามารถเทรดได้บน MT4 แล้วก็ MT5 ได้นะครับเป็นเรื่องปกติของแต่ละโบรกเกอร์ไปแล้วนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย เชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะเคยเทรดกันมาแล้วในส่วนของ Axi หรือว่าในส่วนของ MT4 MT5 นะครับถ้าสมมุติว่ายังไม่เคยลองโบรกเกอร์ Axi นะครับก็แนะนำให้ไปลองนิดนึงนะครับเพราะว่ากราฟเขาก็ค่อนข้างเสถียรนะครับแล้วก็ในเรื่องของการ Payout เนี่ย ยกนิ้วให้เลยจริงๆนะเพราะว่ากดปุ๊บแล้วก็เงินเข้าเลย ในที่ผมเคยลองมานะครับทุกๆเคสเป็นอย่างนั้นเลยนะครับอันนี้คือในกรณีฝากเงิน ธนาคารไทยไปที่ธนาคารไทยนะครับ อันนี้คือเงินเข้าเลยตรงนี้มี support ไทยด้วยนะครับ ถ้าสมมุติว่าใครอยากจะติดต่อในส่วนของ support Axi นะครับ มีทั้ง Facebook Axi Thailand นะครับ แล้วก็ Line Official Axi Thailand นะครับ @Axi Thailand มีแอดด้วย แล้วก็ WhatsApp รวมไปถึง Live Chat ในเว็บไซต์ของ Axi ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เวลาทำการของเขาเนี่ยตั้งแต่ 9 โมงถึง 6 โมงเย็นนะครับ เป็นต้นไปยกเว้นเสาร์อาทิตย์นะครับ อันนี้โบรกเกอร์เขา ไม่มี support ไทยในวันเสาร์อาทิตย์นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น support แบบ global ก็ยังมีอยู่นะครับ สามารถติดต่อ live chat ไปได้เลยผ่านทางหน้าเว็บไซต์เนาะถ้ามีปัญหาในช่วงของเสาร์อาทิตย์นั่นเองสำหรับวันนี้ก็คิดว่าน่าจะได้ความรู้เพียงพอแล้ว หรือว่าน่าจะคิดไอเดียอะไรบางอย่างออกแล้วสำหรับใครที่อยากจะเอาอั่งเปาที่เราได้เนี่ยจริงๆผมไม่ได้นะครับ แต่ว่าอยากจะมาแชร์นะครับว่าถ้าสมมุติว่าอยากจะลอง เป็นเทรดเดอร์หรือว่าอยากจะลองเข้าตลาดดูนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องฝากเงินก็ได้นะครับ เพราะ Axi เขามี demo หรือว่าถ้าจะลองฝากจริงๆเนี่ย ก็ สามารถลองได้นะครับ เพราะว่า Axi ฝากขั้นต่ำแค่ 300 ไม่ใช่เหรียญนะครับ 300 บาทนะครับ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับ การพิจารณาของแต่ละบุคคลเลยเนาะว่าท่านอยากจะฝากในส่วนของจำนวนเงินเนี่ยเท่าไหร่ได้อั่งเปามาเท่าไหร่ก็อาจจะเก็บไว้นิดนึง หรือว่าจะฝากหมดเลยอันนั้นก็แล้วแต่การ บริหารเงินของคุณเนาะแล้วก็ในส่วนของโปรแกรม Axi Select นะครับ อันนี้ ท่านจะฝากเงิน 500 เลยก็ได้ หรือว่าท่านจะ ฝากเท่าไหร่ก็ได้แล้วไปเทรดให้ได้ 500 แล้วท่านค่อยเข้าโปรแกรมนะครับ ตรงนี้เป็น buffer ที่ค่อนข้างดีมากเลยสำหรับใครที่ต้องการจะเทรด prop firm เนาะเพราะว่าจริงๆอันนี้มันเป็นโปรแกรมเดียวกันเลยกับ prop firm แต่ว่าสไตล์ของเขาเนี่ยจะแตกต่างออกไป ได้เงินกำไรเนี่ย buffer เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับในส่วนของ Axi Select ยังไงก็ฝาก Axi ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกๆคนด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าหากว่าใครมีคำถามหรือว่าอยากจะพูดคุยอะไรตรงไหนนะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลย หรือสมมุติว่าท่านใดอยากที่จะเปิดพอร์ตกับทาง Axi นะครับ ลิงก์อยู่ใต้ description เลยนะครับ ตอนนี้เรามีแจกของด้วยนะครับ มีทั้งเสื้อเนาะแล้วก็มีทั้ง ไฟล์ PDF SMC V2 ฉบับสมบูรณ์นะครับ รวมไปถึงไฟล์ PDF ที่เขาใช้ใน Mega Project ด้วย อันนี้จำกัดแค่ 10 คนนะครับ ใกล้จะหมดแล้วเนาะเพราะถ้าเต็ม 10 คนแรกผมก็จะลบออกนะครับ ให้คนที่ เข้ามาก่อนได้ก่อนนะครับ แต่ว่าในจำนวนเสื้อเนี่ยก็มีจำกัดเหมือนกันนะครับ 10-20 ตัว ตรงนี้ก็รีบๆกันนิดนึงเนาะแล้วก็มีในส่วนของ Rebet 100%ด้วย ถ้าสมมุติว่า คุณเทรดแล้วคุณเสียค่า spread เสียค่าคอมมิชชั่น มันจะเป็น spread เนาะตรง spread เนี่ยคุณเทรดได้เท่าไหร่นะครับหรือจำนวนเท่าไหร่เนี่ยคืนไปเลยเท่านั้น 100% ผมไม่ได้เก็บเอาไว้เลยแม้แต่บาทเดียวเนาะในส่วนของ Rebet spread ของคุณนะครับวันนี้ก็มีไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกๆคนนะครับถ้าสมมุติว่ามีคำถามมีปัญหายังไงติดต่อ Support Axi ได้หรือลองคอมเมนต์มาคุยกันได้แชร์ประสบการณ์ว่าผมเคยเทรดแล้วครับ Axi มันเป็นอย่างงุ่นเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้นการถอนก็มันอย่างงุ่นอย่างนี้อย่างนั้นโน่นนี่นั่นก็ลองคอมเมนต์ดูใต้คอมเมนต์นะครับหวังว่าทุกคนจะได้ไอเดียหรือว่าได้ความรู้ไปจากคลิปนี้วันนี้ Have a good trading day ผมนายแมนรันเทนขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย บูม